หลวงพ่อน้อยลูกมาให้หลวงพ่อช่วย หัวใจเจ็บป่วยมาวัดธรรมศาลา นครปฐม ผมมาขอคำสัญญา รักต้องจากลาแก้วตาเธอไปแต่งงาน หลวงพ่อน้อยท่านคงจะรู้ดีว่า เมื่อกลางเดือนห้า เราสองได้มาสาบาน จุดธูปวิงวอนให้หลวงพ่อเป็นพยาน แล้วคำสาบาน
ขอเชิญร่วมงานครบรอบวันมรณภาพปีที่
หลวงพ่อคงจำได้ด
55 พระครูภาวนากิตติคุณ หลวงพ่อน้อยอินทัสโรเริ่มงานระหว่างวันที่
ี ไม่โทษเธอผิด
15-19 พฤศจิกายน
ไม่คิดว่าเธอลืมคำแต่โทษเวรกรรม
2568 รับชมมหรสพสมโภชศิลปินดังทุกค่ำคืนตลอดงาน ณ วัดธรรมศาลา ตำบลธรรมศาลา อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม วันที่ 15 พฤศจิกายน 68 ฟังเทศน์มหาชาติ พระเวสสันดรชาดก 13,000 1,000 พระคาถาเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเทศน์โดยพระอธิการอำนาจเตชะทโรเจ้าอาวาสวัดหัวโพ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี และพระสามารถธีรปุญโญเลขานุการวัดใหม่ห้วยลึก อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม วันที่ 16 พฤศจิกายน 68 ชมฟรีลิเกคณะน้องป่านปานชีวา และชมพลุอบไม้ไฟวันที่ 17 พฤศจิกายน 68 ชมศิลปินดังพบกับลำไยไหทองคำบัตรราคา 100 และชมฟรีการแสดงสิงโตวันที่ 18 พฤศจิกายน 68 ชมศิลปินดังพบกับต้นข้าวสุปรียาบัตรราคา 100 บาท วันที่ 19 พฤศจิกายน 68 ชมฟรีวงดนตรีซุ้มไก่เก่ง
จระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารา มีเมียหนึ่งคนนวลน้องหน้ามนคืนนี้ไม่มา วันหนึ่ง
จองร้านค้าวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 โทรศัพท์ 081-941-4277 ห้ามพลาดกันให้ได้นะครับ
หลวงพ่อน้อยความรักของผมไร้ค่า บุญวาสนา คงไม่ได้ทำเอาไว้ ชาตินี้เวรกรรม ทำให้มีอันเป็นไป น้ำตาผมไหลช้ำใจมากราบหลวงพ่อน้อย หลวงพ่อน้อยลูกมาให้หลวงพ่อช่วย หัวใจเจ็บป่วยมาวัดธรรมศาลา นครปฐม ผมมาขอคำสัญญา รักต้องจากลาแก้วตาเธอไปแต่งงาน หลวงพ่อน้อยท่านคงจะรู้ดีว่า เมื่อกลางเดือนห้า เราสองได้มาสาบาน